เช้าวันนี้อยู่ในห้องที่ทุกเล่าด้ความหวาดกลัวและก็ปิดกั้นตัวเองอย่างลิสิคงไม่ชอบให้เธอได้ยินหรือเปล่าเธอเดินเข้ามาพบกับหัวใจที่อยู่ในเมือพี่ได้ก็คเข้ามาในมือบอกพามาชาจากที่มา่ก่อนบอกพี่มาสั้นแต่ว่าเรื่องมันยาวอยากให้อยู่กับหน้าเขาพูดนาที่รอใจอยากให้เธออยู่คืนนี้ไม่เร่นจะกอดเธอทางคืนนี้ก็แค่ถูกที่ฉันย่อหัวใจไม่ใช่วันเดียวจะต้อลอยไปโอเคขอโทษวันกลางฤดีอยากให้มีเธออยู่ อยากแคไม่ได้อยู่เหอะตลอไปตัวฉันก็ไม่ได้พิเศษอยากแคเป็นยังไงอ้อมใจ to b e t h e b e s t know, I k No w I'm not perfect แต่ฉันนั้นชัดเจนแน่นอนให่กับอะไรเป็นเธอบอกอยากฟังเพลงร้ายโอเคเพลงที่ฉันจัดไปให้เธอจะรู้เลยไม่เจอหัวใจที่เคยแข็งมาละลายไม่ได้เจอ o m now baby ฉันก็มีงานอยากกัเจอได้นใจไม่ดีเธอเป็นอะไรก็บอกให้ฉันในคนใจ I don't k n o มันเปียนตั้งแต่แต่โควิดเย yeah ท,ทุกเรื่งทกลด้ความหวาดกลัวและก็ติกันตัวเอง yeah. <ะ>นี่ฉันคงไม, hey. <Hey. S 1> ม่ชอบ h e ที่เค้ยินหรือเปล่าเธอเดินเขามาพบก,กับกุวจทอยู่ในเมือ่ <D> <al> อนก้เข้ามาในมว์ <D> ่าพามาชาจากที่เมก่อน b r เพลงมัสั้น <D> <al> แต่ว่าเรื่อมันยาวอยากใหอยู่กันนานับคุณตนานที่รัก I say อยากให้เธออยู่คืนนี้ I pray จะกอเธอทางคืนนี้ก็คิดถูกดีฉันยอมเปิดใจไม่ใช่วันเดียวจะตลอดไปโอเคขอโทษบางครั้งไม่ดีอยากให้มีเธออยู่นั่นเรา a in อยากให้มีเ